ถึงเวลาเปิดเทอมกันแล้วสำหรับซีรีส์วายในดวงใจของใครหลายๆคน อย่าง LoveSick สองพันยี่สิบสี่ ชุลมุนกางเกงน้ำเงิน ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทเทียร์ ห้าสิบเอ็ด ผู้ผลิตซีรีส์ ได้จัดงาน LoveSick Back to School ปิดโรงภาพยนตร์สยามภาวลัย ให้แฟนคลับที่เข้าร่วมได้ชม อี พี แรกก่อนใคร แถมด้วยโชว์สุดพิเศษจากเหล่านักแสดง LoveSick สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วย
ตอนนี้ใจผมใจผมก็
ใจสั่น
สั่นพอสมควร เพราะว่าตื่นเต้นมากที่เจอทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะไม่งั้นเริ่มจากแนะนำตัวก่อนแต่ละ
อ่าแนะนำตัวไป
เริ่มจากอ่ะฝั่งนู้นกันลูก
แล้วบทเป็นอะไร
แนะนำตัว
ตรงนี้ได้
เลยพูดแนะนำตัวเล่นเป็นอะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมปองภพสำราญชัยกรครับ ชื่อเล่นชื่อภพครับ รับบทเป็นพีทครับ
สวัสดีครับ ผมกิตกิต Ngamtanakijja ครับ รับบทเป็นเอิญครับ
สวัสดีครับ ผมแอลม่อน ภูมิสวนสุสถิตครับ รับบทเป็นปุณครับ
สวัสดีครับ ProgressPassawish ครับ ธรรมสังคีติ รับบทเป็นโน่ครับ
สวัสดีครับ สกายครับ พสิทธิ์อรุณรัตนากีครับ รับบทเป็นมาวินครับ
สวัสดีครับ เชนครับ ณัชพงศ์ภูซัมมณีรับบทเป็นเปอร์ครับ
อ่ะฝากคุณข้างหน้า
สวัสดีครับเอ็นเจครับ พี่พร้อมพรทิโสภาครับ รับบทเป็นโอมครับ
สวัสดีครับ โตโต้ครับ totothayawat เสรีวิริยกุลครับ รับบทเป็นมิกครับ
สวัสดีครับวชิรวิทย์วิทยากุลครับ รับบทเป็นฟี่นะครับ
อ่า
หนูเคยดูซีรีส์เรื่องนี้ไหม
จริง ๆ ผมเคยนะครับ แต่ว่าแบบก็คือแบบเหมือนทำการบ้านย้อนย้อนไปดูเฉยๆครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอ่านนิยายครับผม
แต่รู้ใช่ไหมว่าตอนนั้นคือแบบเอ้ยมันเป็นซีรีส์ที่ดังมาก
อ๋อทราบครับทราบครับ
ต้องมาเล่นแล้วยังไงไหม
ก็รู้สึกตอนแรกก็กดดันตัวเองว่าแบบตัวเองจะเล่นได้ไหมจะทำได้หรือเปล่าทำได้ไหม <laughs> ก็ก็ก็ทำตัวเองแบบปิดกล้องมาก็ทำได้ครับ
อ่า
ใช่
โหจริงๆผมผมเคยได้ยินนะครับ เกี่ยวกับ Love Sick แต่ว่าแบบว่ายังยอมรับว่าก่อนหน้าที่จะได้รับบทก็ยังไม่เคยดู แต่ว่าพอได้รู้ว่าต้องมาเล่นเรื่องนี้ ผมก็ทำการบ้านด้วยการแบบอ่านนิยาย หรือแบบกลับไปดูซีรีส์หรือว่าดูทุกๆอย่างเลยครับ เกี่ยวกับ Love Sick
อืม
พอเราต้องมาคู่กันแล้วเราจะต้องทำความรู้จักกันยังไงบ้าง
ทำความรู้จักกันยังไงบ้าง ผมก็แบบตอนแรกอาจจะมีแบบอะไรที่ไม่ชอบกัน ผมก็แบบคุยคุยกันอะไร ก็แบบก็ก็แบบคุยกันอะไรเงี้ยแบบปรับความเข้าใจกันว่าเอออันนี้มันอันนี้แบบไม่ชอบนะอะไรอย่างงี้ใช่ก็ก็ลองแบบปรับความเข้าใจกันนะครับ
เอาเอาเอาเมื่อมีเก็บเอาเมื่อมีเก็บโปรเกรสไหมลูก
ไม่ชอบพอไม่เกี่ยว
ไม่ชอบ
ไม่ถ้าโปรเกรสไม่ไม่มีนะครับ เพราะว่าแบบว่าแต่แต่เขามีอ่ะ
ไม่มันหล่อเกินผมไง
คือคือเราติดเรื่องนี้เลย
ใช่
ช่วยกัน
แต่ว่าตอนโปรเกรสตอนโปรเกรสไว้ผมโปรเกรสหล่อมากเลยนะครับ จริงๆ
ถูก
มากๆตอนโปรเกรสไว้ผมอะครับหล่อมาก จริงๆจริง
สั้นเป็นไงบ้าง
ไม่หล่อ
ๆ ตอนผมสั้นก็ออกไปทางน่ารักมาก
ครับผม
อยู่เป็นอยู่สองอ่ะคู่สองคือคู่ไหนลูก
คู่สองเปิ้ลมาวินไหม
เปิ้ลมาวินครับ
คู่ไหน
คู่ของใครคนนี้ใช่ไหมลูก
ไม่เขาไม่ได้เป็นคู่กันค่ะ แต่ว่าเขาชอบโน่ค่ะคนนี้
ขยับ
อ๋อ มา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 
เอาใครชอบ
น้องกิตน้อง
เอากินก่อนกินก่อนตรงกลางเลยตรงกลางเลย
อย่าเตะสายก็พอลูกเออ
สวัสดีครับ
ถามว่าอะไรคุณแม่
เป็นยังไงบ้างเราต้องมาเป็นคนที่ชอบเขาทำไมรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ก็สนุกดีครับ ถือว่าพบอะไรแปลกใหม่ เป็นประสบการณ์ในการทำงานเลยวันนี้ครับในเรื่อง Love Sick ครับผม
จริงๆเราเคยได้ดูมาก่อนไหมครับพอรู้ว่าจะต้องมาเล่น
เคยผ่านถ้าเรื่องการทำการบ้านอะไรพวกนี้ก็เคยมาบ้างครับ แต่ถ้าแบบเคยดูตอนเด็กไหมอาจจะยังไม่เคยอะไรแบบนี้ครับ
การแสดงเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่แบบเหมือนแบบเหมือนตัวผมไม่เคยเจอมาก่อนอะไรประมาณนี้ครับ
ครั้งแรกหรือเปล่าที่เราเล่นวาย
ใช่ครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในการออกกองเล่นหนังอะไรพวกนี้ซีรีส์เลยครับ
น้องหอมน้องหอมก็บอกเขาที่บอกทำไมล่ะเดินที่ตรงกลางลูก
สวัสดีครับ
ชีวิตจริงเขาเป็นหมอ
เป็นยังไงบ้างกับบทบาทที่เราได้รับลูกมองกลาง
ก็ตัวบทบาทพีทเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายนิสัยผมอยู่แล้ว พีทก็เป็นเพื่อนของเอิญเป็นรองประธานเชียร์ครับ ก็จะคอย support เพื่อนเอิญเอิญอยู่ไหนพีทก็อยู่ด้วยครับ
อันนี้เป็นการแสดงครั้งแรกของเราเลยไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นการแสดงครั้งแรกเลยครับ
มันต้องมีปรับตัวยังไงบ้างหรือเตรียมตัวยังไงบ้าง
เอ่อเตรียมตัวก็เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับ จะมีการเวิร์กช็อปเรื่อยๆอยู่ แล้วก็จะมีการที่ปรับตัวในเรื่องของการเข้ากองครับ ด้วยความที่ผมยังไม่เคยมีประสบการณ์ครับ ก็เลยต้องค่อยๆเก็บประสบการณ์เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
พอจะพอดูจบไอ้พอถ่ายจบแล้วได้ดูรู้สึกยังไงบ้างเห็นเราในจอ ได้ดูยัง
ยังครับผมจะเห็นเป็นตัว Special Episode ที่เห็นครั้งที่แล้วครับเอ่อเนื่องจากว่าตัว Special Episode ครั้งที่แล้วเป็นตัวการเวิร์กช็อปก็รู้สึกว่าเห็นจุดที่ตัวเองอยาก improve ครับ ก็คิดว่าอยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็วันนี้ก็ลุ้นที่จะได้มาดู episode หนึ่งด้วยกันกับทุกคนครับผม
อ่ะถัดไปคนต่อไป
คนไหนที่ยังไม่ได้พูดขึ้นมาได้เลยลูก
ไปเป็นคู่เป็นคู่นี่ค่ะสกายมาแล้วน่ารักมากสกายกับเชน
มาแล้ว
คนนี้เป็นคู่สกายกับเชน
จะแนะนำแต่น้องหรืออ่าแนะนำรับบทอะไรครับรอบนี้
ครับ ชื่อสกายนะครับ รับบทเป็นมาวินนะครับ
ครับ ชื่อเชนครับ รับบทเป็นเปอร์ครับผม
เราสองคนได้ดูเวอร์ชันเก่าไหมครับมองกลางดู
ก็ ก็ตอนแรกยังไม่ได้ดูอะครับ แต่พอแบบรู้ว่าต้องมาเล่นเรื่องนี้ก็เลยต้องย้อนกลับไปดูแล้วก็อ่านนิยายครับ
แล้วเราได้
ก็เหมือนสกายเลยครับ ก็ถ้าถามว่าตอนเด็กได้ดูไหมไม่ได้ดูครับ แต่ว่า พอได้รู้ว่าเล่นบทเป็นใครก็ย้อนกลับมาดูครับ
อันนี้คือเราต้องเล่นคู่กันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
มันต้องปรับยังไงบ้างพอรู้ต้องคู่กัน
ตอนแรกผม
เกลียดกันมาไม่เกลียดกันใช่ไหม
อ้าว
เกลียดกันนะเออ
ไม่เกลียดครับ
แต่เกลียดกัน เป็นไงบ้าง
ตอนแรกก็ไม่รู้ครับว่าจะได้เล่นคู่ของคู่กับเชน เพราะว่าเขายังไม่ได้บอกอะไรเลย แต่พอได้มาเล่นด้วยกันก็รู้สึกว่า อาจจะปรับตัวยากหน่อย เพราะว่าอยู่กันคนละเรียนคนละโรงเรียนแล้วก็ไม่เคยรู้จักกัน แต่พอได้มาคุยกันปรับความเข้าใจรู้จักกันก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยครับ
เป็นไงบ้างต้องมาคู่เขา
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้จักเลยครับ แบบไม่มีแบบคนที่สนิทใกล้ๆตัวแบบสนิทต่อๆไม่มีเลยครับ ก็ ปรับตัวก็พูดคุยกันว่าแบบ ว่าเราเล่นคู่กันอาจจะต้องทำการบ้านเพิ่มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
คู่ต่อไปลูกคนไหน
สามคนเลยค่ะคุณแม่อันนี้มันรักสามเศร้า
โอ้ย
แนะนำตัว character เป็นอะไรแล้วความสัมพันธ์เราสามคนเป็นยังไงเริ่มจากไหนก่อน
อันนี้ก็ได้ สวัสดีครับ ผม เอ็น เจ นะครับ รับบทเป็นโอมครับผม
สวัสดีครับโตโต้ครับรับบทเป็นมิกครับ
สวัสดีครับโฟกครับรับบทเป็นฟี่
ของเรามันยังไงสามคน
สามคนน่าจะรักสามเศร้าครับ
ไอ้สวยสุดใครสวยสุด
ไอ้สวยสุด
เขาแย่งใคร
โตโต้สวยสุดครับ
เป็นตัวต้นเรื่องเหรอลูก
ใช่ครับตัวต้นเรื่องเลย
แล้วเราบาดหมางกันยังไง
บาดบาดไม่ น่าจะไม่ถึงขั้นบาดหมาง แต่ก็ คือตอน จะเรียกว่ายังไงเดียก็แบบว่า ตอนแรกเขาก็อยู่ด้วยกันดีๆ ใช่ ตอนแรกผมแค่อยากให้น้องมาเจอความรักดีๆเฉย แต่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 แบบว่า พอพอแบบว่าดูไปดูมาผมว่าเจอผมน่าจะดีกว่า
เรามีอะไรเสริมไหม เขาดีกว่าเรามีอะไรเสริมไหม
ก็น้องเขาน่ารักอะครับ แล้วด้วยความเป็นประธานนักเรียนอย่างเงี้ยก็แบบอาจจะจีบๆหน่อยในโรงเรียน และตัวละครโอมก็เป็นเพื่อนของผม เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน เขาก็ต้องช่วยผมจีบน้องอะไรอย่างเงี้ย
พี่โอมก็พยายามจะผลักผมให้ไปจีบพี่ฟี่
เราโต้เป็นไงเราสวยสุดตรงนี้เขาแย่งเรา
ก็
พูดได้เลยไม่ต้องเกรงใจใครว่าเออเราไปแก เพื่อนแย่งเรารู้สึกยังไงบ้าง
เขินอายครับ
เคยมีในชีวิตจริงมันเคยมีบรรยากาศนี้ไหมว่ามีคนมาแอบชอบเราเยอะๆอย่างเงี้ย
ไม่เคยครับ
เออแล้วพอตอนในซีรีส์มันเป็นคนมาชอบเราเยอะรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกแปลกครับ เพราะว่า ตรงกันข้ามกับชีวิตจริงเลยครับ
ทำไมชีวิตจริงมันดราม่าหนักมันเศร้านะเลย มันยังไงลูก
มันไม่ได้มีคนชอบเยอะๆครับ
โอ้
โหลูกเราต้องมีดีบ้างเลย
แล้วเมื่อกี้เขาเกทับมาเราถ้าเราต้องเลือกเราจะเลือกใคร
ชอบแบบไหนชอบแบบไหนเดี๋ยวสิ
นั่นน่ะสิ
ไม่ไงแล้วไม่ไงหรือว่าเป็นสเปคยังไงเป็นสเปคไงที่เราชอบในตัวละครนะ
ก็ พูดน้อยๆแล้วกันครับ
พูดได้
กันนี่ละกันนี่ละกันมานี่ละ
สรุปเธอสองคนก็ไม่เข้ารอบ
เอามีคำถามจากทางบ้านเขาบอกน้องฟุ๊กเก่งมาก
ผมเหรอ
เหมือนหมูเด้งเหมือนหมูเด้งลองได้ไหมอ่ะเราลองดิลองดิ
เต้นเหรอเต้นแบบหมูเด้งเหรอ
เต้นเก่งเต้นเก่งมาก
หมูเด้งเต้นไงครับ
หมูเด้งเต้นยังไง
อะไรหมูเด้ง
เบาๆครับเบาๆ
ทำไมเบาจัง
เรียบร้อยครับเป็นประธานนักเรียนต้องคีบลุกหน่อย
ไม่ธรรมดา
อย่างอย่างว่าแหละเนาะเด็กเด็กชมรมดนตรีมันจะไปสู้ประธานนักเรียนได้ไงอ่ะ
สู้ดีมาก
เป็นไงพอเราถูกเขาแย่งขนาดนี้
คนกลางรู้สึกยังไงตอนเนี้ย
ก็
คนกลางรู้สึกยังไง
เขาขิงมันแย่งเราแล้วนะ
พูดไม่ถูกเลยครับ
รู้สึกสวยรู้สึกสวย
ไปลุ้นในซีรีส์ใช่ไหมไปลุ้นในซีรีส์ใช่ไหม
ครับผม
อ่า
แต่ผมไม่พูดแล้วนะ เพราะว่าน้องบอกว่าชอบคนพูดน้อย ข้างหลังขึ้นมาเลย
อ่า
เรา
เมื่อกี้ผมจมไปแล้ว
เราต้องสู้อ่ะพูดถึง อี พี แรกหน่อยแฟนๆจะได้รับอะไรจาก อี พี นี้บ้าง
ได้รับอะไรจาก อี พี แรกเหรอครับ ก็ได้รับแบบความความเป็นสมัยนี้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าแบบ
ได้
ทันสมัยสิ
อ่า
ความเป็นสมัยนี้
อ่าความทันสมัยมากขึ้น
ทันสมัยมากขึ้น
แล้วก็แบบได้รับความสดใสจากพวกเราทั้ง ยี่สิบเจ็ด คน ยี่สิบเจ็ดนะพี่ยี่สิบเจ็ด ครับ ยี่สิบเจ็ด
เยอะมาก
ยี่สิบเจ็ด ครับ
ก็จะเห็นความป่วนของพวกเรา
ใช่
ในจอ
ทุกทุกวันนี้ก็ป่วนครับ ใช่
คนอ่าคนที่เคยดูซีรีส์เนี่ยเขาค่อนข้างจะคิดถึงซีรีส์นี้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าซีรีส์ภาคเนี้ย สองพันยี่สิบสี่อ่ะมันจะทำให้คนเขาหายคิดถึงซีรีส์เรื่องนี้ไหม
ผมว่ามันมีกลิ่นอายเก่าๆอยู่แล้วครับ แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนหายคิดถึงแน่นอน ผม
คิดว่าเราทำถึงไหมคะ
คิดว่าเราทำถึงไหม ก็ต้องรอชมเอานะคะ
unseen love scene มีไหมคะ
love scene
scene
อ่ะ เราเล่าเลยไหม
เอาแบบเอาแบบ
love scene
ถ้าถ้าถ้าในถ้าใน teaser ก็มีมีแบบหน้าใกล้กันนิดนึงขนาดนี้
สาววายคืออ่ะแล้วเราคาดหวังยังไงบ้าง อี พี หนึ่งกระแสตอบรับ
อี พี หนึ่งก็
คาดหวังแค่อยากให้ทุกๆคนที่แบบติดตามชอบ อยากให้แบบว่า อยากให้ไม่ผิดหวังกัน แล้วก็อยากให้แบบเป็น Love Sick ในเวอร์ชั่นแบบที่พี่ๆอยากให้เป็นครับ
อยากให้ทุกคน joy กับมันดีกว่า
ใช่
ใช่ครับ
นี่นี่นอกจากนักข่าวจะเป็นสาววายถือว่าในแก๊งมีเป็นสาววายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใครมายกมือเดี๋ยวนี้เลยสารภาพ
โตโต้หรือเปล่า
หนุ่มวายหนุ่มวายหนุ่มวาย
อ๋อ
โตโต้
ไหนเล่าหน่อยสิลูก
ต้นจิ้นใครลูก
เออจิ้นใคร
โตโต้จิ้นใครโตโต้จิ้นใคร
พี่เอิญโน่ครับ
ฮะโอ้ ล่วงเลย เอินโน่ผมล่วงเลย เขาบอกว่าเอินโน่
โน่
มีเริ่มเดียวลูก
ทำไมอ่ะ ทำไมเราเชียร์คู่นี้ล่ะลูก
มันฟินดีใช่ไหม
ผมดูแลวเขินนะครับ
แป๊บนึงรอเขาตอบเป็นลูก
เราหึงเหรอเราหวงเหรอ
สกายบอกว่ารอติดตามครับ
จะมีบางอย่าง
ฝากฝากฝาก
นะม่อน
ก็ขอฝากนะครับ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนแล้วก็สามารถดู อี พี แรกได้ทางช่อง เก้า เอ็ม พี โอ ที เอช ดี กด สามสิบ ครับ แล้วก็
เวลาเวลา
เวลา ห้า ทุ่มครับ
ทุกวันอาทิตย์ครับ
สามารถดูย้อนหลังได้ที่
ช่อง YouTube Tier ไฟว์ วันครับ แล้วก็แบบ uncut ก็เป็นที่ไอฉีครับ ก็ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ